สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวนะครับ หลังจากที่ห่างหายไป 2-3 อาทิตย์นะฮะฝนมันตกนะครับ ก็เป็นรถบังคับนะครับ เป็นรถบังคับ Rock Crawler นะครับ ของ XK นะครับ รุ่นนี้เป็น 4WD นะครับ ขนาดสเกล1:10นะครับผม นะก็เป็นรถบังคับลุยๆนะครับ คันใหญ่ นะอันนี้ก็จะคือกล่องผลิตภัณฑ์ นะครับ โอเค นะฮะ เขาก็จะเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ก็เป็นออฟโรดนะครับ เป็นล็อกนะครับ หรือเล่น แนวลุยๆอ่ะนะครับ ได้ทุกรูปแบบนะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรถนะครับ คันใหญ่นะครับ ให้ดูรายละเอียดนะฮะชิ้นงานสวยนะครับ เป็นระบบนะฮะ สองมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ลูกใหญ่เลยนะครับ มอเตอร์หลัง มอเตอร์หน้านะครับ แล้วก็เป็นระบบเลี้ยว นะครับ รุ่นนี้ก็มีติดตั้งโช้คอัพนะครับ เป็นระบบกันโคลงแบบนี้นะครับ เป็น arm ครับ เน้นสำหรับปีนป่ายนะครับ ก็คือเล่นในพื้นแบบนี้สบายเลยนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ได้มีความเร็วสูงนะครับ ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทำออกมาให้เน้นความเร็วนะครับ ก็คือเป็นรถลุยๆแบบนี้ก็ต้องเป็นรอบช้าๆนะครับกำลังเยอะๆนะครับ ล้อเป็นล้อยางนะครับ ล้อโตเลยนะครับ ดอกยางนี่เป็นมัดๆนะครับผม ครับ อันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ เป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับ ใช้ถ่าน 4 ก้อนนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา แกะทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ ในกล่องนะครับมี ตัวนี้นะครับเป็นชุดชาร์จนะครับ มีไขควง มีคู่มือ มีแบตเตอรี่ มีที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จเป็นแบบ USB นะครับ แบตเป็น 2 เซลล์ นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จไม่มีมานะครับ เพราะว่าเป็น USB ก็ชาร์จกับที่ชาร์จมือถือได้นะครับ อันนี้จะ ไขควงนะครับ ผมรู้แล้วว่าไขควงให้มาทำไม ฝนก็กำลังจะตกนะครับ ก็รีวิวแบบรีบๆหน่อยนะครับ ไขควงให้มาเปิด ถาดแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่ก็เป็น 7.4 โวลต์ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับระยะเวลาเล่นก็เกือบ20 นาทีนะครับได้อยู่ นะครับถ้าเราไม่ เร่งความเร็วมากนะครับ สำหรับใครที่ชอบแบบ ความเร็วแบบกะว่าแบบ กดรีโมทแล้วยกล้ออะไรประมาณนี้ไม่ได้นะครับรุ่นนี้มัน ไม่ได้เน้นความแรงนะครับก็เน้นที่กำลัง โอเคนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ จากนั้นก็เปิดสวิตช์รีโมทนะครับ ไฟจะกระพริบแบบนี้นะครับรอเชื่อมต่อหากันนะครับ เลี้ยวก็เป็นตามมือนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเลี้ยวเป็น servo คันเร่งก็ตามมือนะครับ ช้าได้เร็วได้ เนี่ยนะครับอันนี้ก็เร็วสุดแล้วนะครับเน้นกำลังนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ นี่จะขึ้นเขาครับ โอ้กำลังเหลือเฟือนะครับอันนี้ไม่ได้เร่งเลยนะครับขึ้นแบบนิ่มๆก็ได้ ขึ้นได้สบาย นี่นะครับเป็น rock crawler นะครับก็เน้น ปีนป่ายแบบช้าๆ slow นะครับ มีกำลังเยอะ นี่นะครับเพราะว่าถ้ามันมีความเร็วสูงเนี่ยเวลามันปีนเนี่ยนะครับล้อมันจะฟรี ถ้ามันทำให้เราปีนไม่ได้มันก็ต้องค่อยๆเอื่อยๆช้าๆนะครับ ไม่ใช้รอบนะครับใช้แรงบิดเอานะครับเนี่ยนะครับค่อยๆไป ขึ้นได้สบายนะครับชัน อันนี้ถ้าเป็นทางเรียบๆนะครับความเร็วก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเล่นลุยๆปีนๆก็ จะสนุกกว่านะครับ รุ่นนี้มันเป็นมอเตอร์แยกนะครับ หน้าหลัง นะครับ ไม่มีเพลานะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันปีนป่ายมันใช้กำลังเยอะ ถ้าแบบเป็นเพลามันจะเสียง่ายนะครับ เข้าไปในกอหญ้ายังได้ ค่อยๆไป ผมรู้แล้วนะครับว่าทำไม มันไม่ไป มันมีอะไรพันอยู่ล้อหลังนี่เอง ขึ้นได้สบายทีนี้ ครับ อันนี้ผมก็เอามารีวิวให้ดูนะครับ ก็ เป็นทดสอบนะครับของการเล่นนะครับ โอเคนะครับผมก็พอประมาณนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากได้นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับที่ ID Line แล้วก็ เบอร์โทรที่ผมลงไว้ ก็ราคานะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับเห็นแบบสวยๆอย่างนี้นะครับไม่แพงนะครับ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมโอเคครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดการติดต่อนะครับ ราคาผมก็จะลงไว้ที่ตัวคลิปวิดีโอนะครับ ช่องทางการติดต่อก็แอดไลน์ทักแชท นะครับ คอมเมนต์ผมจะปิดไว้นะครับ ผมไม่เปิดนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่โปร่งใส นะครับ ก็คือมันจะมีคอมเมนต์ในหลายแง่หลายมุมนะครับ เพื่อไม่ต้องเป็นการถกเถียงนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปไว้ให้ใครมาถกเถียงหรือมาอะไรกัน นะครับ ผมลงไว้นะครับ เพื่อ เป็นแบบอย่างสินค้านะครับ แล้วก็ เป็นการโปรโมทขายสินค้านะครับสำหรับคนที่ ไม่ซื้อนะครับ ถ้าดูก็ดูไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ มันเป็นสาธารณะนะครับ ส่วนเรื่องคอมเมนต์นะครับ ผมก็จะปิดเอาไว้นะครับ โอเคครับผม